โอเคครับผมก็วันนี้ก็จะมาประกอบโช้คของ Profender นะครับเป็นรุ่นของ ADV 150 Honda นะครับมาดูกันว่ามันมีวิธีการประกอบเป็นยังไงขั้นแรกเลยนะครับก็มายกขาตั้งคู่ขึ้นก่อน เราจะได้ทำงานกันง่ายๆนะครับจากนั้นก็เปิดเบาะขึ้นนะครับอันนี้จะเป็นโซนด้านในของตัวรถนะฮะอย่างแรกเลยนะเราก็จะถอดตัวของราวจับนี่ก่อนโดยใช้ บล็อกเบอร์ 12 นะครับขัน คลายสกรูเสร็จแล้วนะครับข้อควรระวังก็คือตอนถอดราวจับนะครับสกรูตัวบนเนี่ยมันจะมีบูชอยู่ก็ระวังมันหายนะครับระวังไว้ให้ดีส่วนตัวล่างจะไม่มีนะครับตัวล่างก็จะเป็นน็อตธรรมดาบูชมันจะติดอยู่กับราวจับเลย การถอดข้างขวาก็เช่นเดียวกันครับก็จะมีบูชเหมือนกันตัวบนส่วนตัวล่างก็จะไม่มีนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะแกะฝากล่องแบตออกก่อนมันจะได้ไม่หายเนาะโอเคอันนี้เราก็เก็บไว้ ขั้นต่อไปนะครับใช้บล็อกเบอร์ 10 นะครับคลายสกรูด้านในของเบาะ3ตัว ต่อมาเราก็จะคลายกิฟล็อกนะครับก็จะมี2จุดด้านบนนี้ก่อน ต่อไปก็จะเป็นด้านในของเบาะนะครับพยายามอย่าใช้แรงเยอะนะครับเพราะว่าอาจเกิดการหักได้ ต่อไปนะครับเราก็จะคลายสกรูด้านในกองแบตนะครับก็จะมีอยู่2ตัวก็จะมีจุดนี้แล้วก็จะมีจุดด้านซ้ายและด้านขวาเหมือนกันเลย2จุด โอเคครับผมก็เดี๋ยวมาทำการถอดกัน หลังจากนั้นเราก็ปลดสายกองแบตออกนะครับ ต่อไปก็เราก็จะถอดน็อตที่ยึดกับเบาะนะครับก็คือจะเป็นน็อตที่อยู่ตรงชุดสีด้านข้างนี้ออกนะครับ2ตัวนะครับก็จะมีทางด้านซ้ายและด้านขวาเหมือนกันเลย ต่อไปเราก็จะถอดทั้งกระบะแล้วก็เบาะออกนะครับผมก็ปลดล็อกตรงนี้ของชุดสีนะครับแล้วก็ ง้างเอาตัวเบาะออกเอาขึ้นมาก่อนก็ได้ครับแล้วหลังจากนั้นก็ดึงออกได้เลยครับ ต่อไปเราก็จะถอดสกรูที่ยึดกับสายเบรกนะครับออกก่อนเพราะว่าในการถอดโช้คเนี่ยมันจะติดจุดยึดตรงนี้ด้วยครับ โอเคครับต่อไปเราก็จะถอดพลาสติกที่ยึดกับตัวกรองอากาศก่อนนะครับเป็นตัวครอบก่อนก็คือจะมี2จุดนี้โอเคครับผม ต่อไปเราก็จะ ถอดสกรูที่ยึดกับตัวกรองอากาศก่อนนะครับก็จะอยู่ด้านในนี่แหละตรงนี้นะครับ ถอดออกได้เลย ต่อไปเราก็จะมาถอดที่ตัวชุดโช้คเดิมก่อนนะครับผมก็คลายน็อตตัวเมียที่จุดยึดด้านบนก่อนเลยนะครับทั้งสองฝั่งเลย ในการคลายน็อตก็ระวังในเรื่องของการสูญหายของแหวน ต่อไปก็จะถอดสกรูที่จุดยึดด้านล่างนะครับผมของตัวโช้คก็ใช้ประแจเบอร์ 12 นะครับ ในจุดนี้เราก็จะคาไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะถอดทีเดียว ทางด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับใช้ประแจเบอร์ 12 เราก็สามารถถอดออกได้เลยนะครับแล้วเราก็จะมาถอดตัวของ ด้านขวา เช่นกัน ล้อจะตกลงมานะครับก็ให้ล้อตกลงมาได้เลย จากนั้นเราก็ถอดชุดเดิมออกก่อนได้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นการเปลี่ยนจากชุดโช้คเดิมนะครับเป็นชุดของ Profender นะครับทาง Profender เนี่ยเขาจะมีพลาสติกประกบหูไว้ให้อยู่นะครับก็ใส่ไว้แบบนี้เลยโอเคครับผมต่อมาเราก็ให้ใส่ชุดโช้คไปที่ตัวรถได้เลยนะครับเวลาใส่นะครับเราก็จะให้หูด้านล่างเนี่ยนะครับเอาชี้ลูกศรออกมานะครับเราก็ใส่ไปได้เลยนะครับใส่ชุดจุดยึดด้านล่างก่อนนะครับจะได้เวลาเราใส่อีกข้างหนึ่งเราจะได้สะดวกมากขึ้นนะครับก็เวลาใส่นะครับก็ให้กดตัวรถลงเพื่อให้ล้อดีดขึ้นมานะครับล้อจะดีดขึ้นมาเราก็ใส่แหวนโดยการที่ให้แหวนเนี่ยอยู่ด้านในของหูก้ามปูนะครับแล้วก็จะให้เป็นฝั่งชิดกับตัวล้อนะครับจัดหูให้ตรงๆก่อนนะครับ เพื่อในการใส่สะดวกแล้วก็เราก็ใส่แหวนไปทางด้านหลังได้นี้ได้เลย หลังจากนั้นเราก็จะ ใช้หกเหลี่ยมนะครับ พันหูด้านล่างให้แน่น จากนั้นก็ใส่สกรูยึดสายเบรกกลับเข้าที่เดิมนะครับ แล้วเราก็จะมาใส่จุดยึดหูด้านบนครับโดยที่ใส่แหวนที่เป็นแหวนเดิมนะครับก็ใส่ไปได้เลยแล้วก็ ใส่น็อตตัวเมียตามไปหลังจากนั้นเราก็จะใช้ประแจเบอร์ 14 นะครับ ขันให้แน่นเลย โอเคนะครับต่อไปเราก็จะมาใส่โช้คทางด้านซ้ายนะครับก็ใส่เหมือนเดิมเลยก็คือใส่จุดยึดด้านบนก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่แหวนด้านในเหมือนเดิมใส่ได้เลย ต่อไปนะครับเราก็จะใส่แหวนที่เป็นแหวนเดิมให้มากับรถนะครับเหมือนเดิมเลยเราก็จะใส่น็อตตัวเมียแล้วก็ขันให้แน่นนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะประกอบกลับเหมือนเดิมนะครับขั้นแรกเราก็ใส่กลับเหมือนเดิมเลยก็คือการทำย้อนกลับเลยก็คือเอาไขสกรูที่ยึดกับตัวกรองอากาศนะครับให้แน่นเหมือนเดิม ใส่พลาสติกที่ครอบกรองอากาศติดเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็นำเบาะใส่เข้าไปที่เดิมนะครับ น็อตที่ยึดกระเบาะนะครับมีอยู่3ตัวใช่ไหมครับก็จะมี2ตัวที่เหมือนกันแล้วก็จะมีตัวหนึ่งที่จะมีบ่าขึ้นมานี่นะครับก็ตัวที่มีบ่านะครับก็จะให้ใส่กับจุดตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่ลึกที่สุดนะครับก็ให้ตัวมีบ่าใส่เข้าไป แล้วก็ใส่ราวจับทั้งสองข้างกลับเข้าที่เดิมนะครับอย่าลืมว่าเรามีบูทที่ตัวของสกรูด้วย เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการประกอบโช้ค HONDA ADV 150 ครับผม